Festival คานิแปลว่าปู คานิ Festival นะคะเป็นเทศกาลกินปูที่ฮอกไกโดค่ะเออซึ่งทางด้านของ Tsubohachi ซึ่งเป็นร้านอาหารเนี่ยเขาฉลองครบรอบหนึ่งปีที่เปิดสาขาในเมืองไทย เลยยกความอร่อยที่สืบทอดระดับตำนานกว่า สี่สิบ ปีจากญี่ปุ่น เอาใจคนรักปูด้วยเทศกาลกินปูที่คัดสรรปูสามสายพันธุ์ที่หายากของญี่ปุ่นมาเลย เช่น ปูขน ปูซูไวและก็ปูทาราบะ มาให้ทุกคนนั้นได้ลิ้มลองความหวานอร่อยแน่นของเนื้อปูที่จะถูกรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ จากฝีมือของเชฟญี่ปุ่น พร้อมกับกรรมวิธีที่พิพิถีพิถันนะคะ ตามแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมเลย แล้วก็มีการเสิร์ฟเมนูปูรสเลิศกว่า ยี่สิบ เมนูเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเมนูอาหารทะเลสดใหม่จากญี่ปุ่นอีกหลายเมนูด้วยนะ ในราคาที่ใครๆก็เข้าถึงได้รับประทานได้ที่ร้าน Tsubohachi และมากไปกว่านั้นลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อาหารญี่ปุ่น สามารถที่จะมาค้นหาความอร่อยได้นะคะ ที่ร้าน Tsubohachi ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นค่ะสีสาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขานิฮอนมูระชั้นหนึ่งทองหล่อ สิบสาม สาขา Beehive Lifestyle Mall ที่เมืองทองธานี สาขานิฮอนมาชิสุขุมวิท ยี่สิบหก และก็สาขาธนิยะนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คานิ Festival ต้องขอทำเสียงเอฟเฟกต์ด้วยตนเองเล็กน้อย เพราะว่าดูจากภาพแล้ว มันน่าอร่อยมากค่ะ
ถูกใจนักรับประทานนักชิม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว คือเป็นคนชอบทานปูอยู่แล้วด้วยนะคะ
อืม
โอ้โห เห็นปูแบบ